ตอนนี้นะฮะตกลอยนะเพื่อนๆนะ ชิงหลิวงานลอยระยะหกสามนะครับ ก็ตอนนี้ปลามันเห็นปลามันขึ้นฝูงปลามันขึ้นนะ ก็ลองดูครับ สับหนึ่งทีนะครับ ปิดกลับนะเป็นขนมปังนะครับผสมชิปเหนือเมฆนะ ชิดติ่งเขียวเมฆครับเสร็จปุ๊บก็ ขนมปังนะ จับจีบไปเลย ลักษณะแบบนี้นะอ่า จนเลยครับเดี๋ยวลุ้นกันนะว่าจะเป็นปลาอะไร แต่ลักษณะนี้น่าจะเป็นปลาเล่งนะ ปลาเล่งปลาเล่งนะลอยเล่งครับเพื่อนๆสะบัดสายให้จมนะ อ่าลองดู ลุ้นกันลุ้นกัน จะเจอหรือเปล่าปลาเล่ง งานลอยครับมาแล้ว มาแล้วมันโอ้ปลาจีนโอ้
โอ้ นี่ปลาจีน
ลอยเล่งครับลอยเล่งครับเพื่อนโอ้ ว่าเป็นรวมปลาเนี่ย ลอยเล่งครับลอยเล่งครับ ว่านะ ไม่ค่อยติดเลยปลาเล่งครับปลาเล่ง
มดบอกกันเมื่อน้ำเข้าอ่ะ
ปลาเล่งครับปลาเล่งครับ ครับเป็นปลาเล่งนะ <laughs> ลอยเล่งลอยเล่ง